วันนี้มาเก็บดอกแค แคแดง ที่สวนยายพิษ เอาไปนึ่งปลา ดอกแค โอ้โห นี่จะเฉาแล้วนี่ บาน เก็บเมื่อวานพอดีนะดอกเนี่ย แคแดง โหเต็มนี่เลย โอ้ยดอกนี้สวยมากเลย ดอกผักแพรว เป็นดอกหมดแล้วเนี่ย ผักแพรวนี่ปลูกง่ายไม่ต้องเอาลูกไม่ต้องเอาเมล็ดมัน ปักเสียบฮะ เราไม่ถึงมันสูงมาก เก็บผักกระแยงด้วยนี่อู้ยผักกระแยงงามจังเลย หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงคำลงมา อือหือ หอมชื่นใจ เอา ขยายไว้อย่าให้สูญพันธุ์นะยายพิษนี่เนาะ ขะแยง ขะแยงพันธุ์นี้มัน ปลูกได้ตลอดปีค่ะทุกคน กินกับส้มตำก็อร่อยนะเนี่ยผักกระแยง ใส่อ่อมหอยจุ๊บอ่อมหอยขม ใส่อ่อมกบ อร่อยมาก ยิ่งมีดอกยิ่งหอม เอาตรงที่มีดอกเนี่ยหอมดิ หอมมากเลย ผักอีออม งามมากเลย ดอกก็สวยอุ้ยดอกสวยไม่แพ้ดอกผักแพรวนะเนี่ย ดอกสวยจังเลย ผักกระแยง อันนี้สวยจัง อืม เขียวปลี เขียวปลีพันหยังยายผิด พันหอบ่
ห่อเดี๋ยวพี่ไก่ห่อดี
บ่
ตั้งไก่
ของสอนแดง ของเจียไต บ่
ไก่พี่ไก่กับห่อดี
บ่เอาไปขยาย เอาไปที่นี่ เอาไปใส่ท่อวงบ่อซีเมนต์ เอาไปใส่ท่อที่ปลูกข่านะ เนาะกว่าข่าจะขึ้นนะได้กินได้กินผักแล้วเนาะ จะปลูกห่างๆ เขียวปลีพันหนัก เขียวงามดีแต่ว่าแม่งคือบ่มี มันเหม็น มันฉุน เลยมีไม่มีแมลง อืมเอาไปขยาย ไปตั้งเยอะนะ ใส่ถุง มีบวบนี่บ่บวบเอาบ่ถึง <laughs> มันกำลังปลูกใหม่ <laughs> ปลูกหลายๆต้น โอ้โห แก่หมดแล้ว
บวบต้องบักบวบเจ้าไปใช้คนละเลาะอัน ฝนมาตกอีก ว่าเจ้าตีแล้วมันสิจ้า
<laughs> อะไร
แต่บวบเป็นแถวไปซุกหา
อืมสวยดี เอาไปขายหน้าร้านเลย อุ้ย <laughs>
ปลูกงานก็โน้นลงมา
<laughs> ยายพิษจะปลูกบวบขาย อืมเอาแบบนี้เลย ชินี่เลย นี่โอ้โห ลูกนี้มันอยู่ข้างบน กิน มันไม่ร่วงมา ได้ไหมนี่ สวยอ่ะ บ่เบิ่งจักเทียบ อืม พอ พอแล้ว ต้องมาเก็บช่วยเดี๋ยวแกกินไม่ได้ไอ้พิษ หือ ได้แล้ว
เนี่ยใส่หยัง
โห ตายเป็นนั่น ของลาก ยัดลงนี่ มันก็คู่นี่โอ้โห
มันส่งหา
เต็มเลย เดี๋ยวจะพามาดูถั่ว ดูถั่วยายพิษกำลังขึ้นค้างค่ะทุกคน นี่ปลูกผักขะแยงไว้เต็มเลย อ้าว นี่มันล้มนี่ยายพิษ ค้างมันล้ม อุ้ย ถั่ว อันหนึ่งสีเขียวอันหนึ่งสีแดง ถั่วค้างกำลังขึ้น นี่แตงอะไรแตงกวา หรือแตงไม่กวา
เดี๋ยวท้ายเอาดอกแค่
ถ่ายแล้วโอ้โห
สวยแต่ว่าเต็มคุเลยอือหือ
คู่หนึ่งเลย โอ้โห งามมากเลย
ที่สวนนี่สิ
นี่วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ